กีฬาชุมชนนะคะ การเปิดกีฬา
เอานั่งก็
เอาสินั่งเฮ็ดหยัง
นั่งก็ยังไม่เห็น
เออเห็นเบิดเนาะพุ่นน่ะ สินั่งจังได๋ การเปิดกีฬานะคะ เปิดกีฬา ชุมชน อำเภอทุ่งฝนนะคะ แม่ติ๋มสิพามาชมขบวนกีฬานะคะ <laughs>
เบรก
จักสินั่งเฮ็ดหยังล่ะ
ลากล้อเลยนะเจ้า
<laughs> เด็กน้อยนักเรียนนะอำเภอทุ่งฝนนะคะ อันนี้ขบวนบ้านทุ่งฝน อันนี้ของขบวนบ้านทุ่งฝน นะคะ บ่ใส่ถุงเท้า ตัว ก็บ่สนใจได้อยู่บ่ยังไงพี่เนาะนั่งมาอีกแล้วลูกหนุ่มรุ่นรุ่นรุ่นพี่นักเรียน เห็นพี่นักเรียนไหม หมู่ที่หนึ่งมาแล้วนะคะ หมู่ที่หนึ่ง เอ้า เห็นไหมเห็นไหม แม่ติ๋มสิพามาเลาะเที่ยวเบิงชมขบวนการแข่งขันกีฬาชุมชนอำเภอทุ่งฝนนะคะ
เออเราไปแจ้งใช่หรอ
แข่งที่นี่แหละค่อยเบิ่งเดี๋ยวมื้อนี้
แจ้งแม่
แข่งแข่ง
บ่แม่นแจ้งกีฬา
ที่นี่
บ้านรถบ้านไหน
ทุ่งฝนแข่งอยู่นี่
โรงเรียนไหน
ก็บ่รู้ว่าเออ
อยู่ใน
ทุ่งฝนแดนอีสาน คู่บ้านวัดโพสีทุ่ง ไหนพี่ชิเราอยู่พี่ชิอยู่หมู่แปดนะ อันนี้หมู่หนึ่งนะ
บ่ฮอดง่าย
บ่แล้ว
เพื่อไปเรื่อยๆนะคะเนาะเพื่อนๆ
เออ
ชมไปพร้อมๆกันจ้า
ชมขบวนสวยงามนะคะ การเปิดกีฬา นุ่งผ้าหมี่ขิดศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อทองคำ งามล้ำธรรมชาติหนองแล้ง เป๋าตังดูสิลูกนั่น สวยไหมสวยไหมนั่น
คนหน่อยมัก
เฮ้ยเพิ่นบ่ติงเลยบ่ดื้อเลย ไอ้ง่วงมาหาเด็กน้อยดีๆเด้ เอาไว้เฮ็ดเด้อ
บ่มันคนหลายอยู่บ่เป็นหยัง
เออ
เฮาบ่ได้ไปเว้า เบิ่งไปนำกันเด้อค่ะเด้อ
มันสิถ่ายเอา
นั่งลงนั่งลง เก่งจังอ่ะ
อันนี้ถ่าย ภาพนิ่งอันนี้ถ่ายวิดีโอเขาต้องทำสองอย่าง
อันอันอันนั้น เฮ็ดบ่ได้
เอออันนี้ถ่ายภาพนิ่งอันนี้ถ่ายวิดีโอต้องมีสองมือไม่ว่างนะยูทูบเบอร์ <laughs> ขบวนนะคะอำเภอทุ่งฝนนะคะตอนนี้กำลัง ตั้งขบวนนะคะเดินไปตามในอำเภอทุ่งฝน ต่อไปจะเป็นดนตรีเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ สาวสวยนะคะ ธรรมชาติหนองแล้ง ขบวนโอ้
ทางจ๋าลุกขึ้นดูเพื่อน
พี่พี่
ลุกขึ้นดูสาวสวยพี่นา ค่าเล่นก็เราก็
เห็นไหมเห็นไหม เห็นสาวสวยไหมนุ่น ดอกข้าวตอกนะข้าวตอกข้าวตอก
จะมวนเนี่ย
ถามดูว่าเขาเฮ็ดคิวให้เขาคือเก่าวะ เขาเฮ็ดคิวคือเก่าเออ
เดี๋ยวเอ้า
สิมาเฮ็ดนำ
ครับ
เฮ็ดคิวคือเก่าวะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ด เปิดทุกมื้อวะ เปิดทุกมื้อวะ โอเค โอ้ สุดยอด เออ สวยๆนะนะสวยๆเลยมีแต่คนสวยๆ
มีแต่คนงาม
<laughs> ขบวน นักกีฬา นี่หมู่หนึ่งนะคะผ่านไปต่อไปเป็นหมู่ที่สองนะคะ นักกีฬานะคะ นักกีฬา นี่คือบ้านบ้านโนนสะอาดนะหมู่พี่ที่บ้านพี่โอที่อยู่อำเภออยู่หมู่ที่แปด อันนี้หมู่ที่สองบ้านโนนสะอาด นู่นดูบ้านโนนสะอาดนะคะ หมู่ที่สองบ้านโนนสะอาด นะจะถ่ายรูปให้ บ้านโนนสะอาด สวยค่ะ สวย ว่าสาวน้อยก็สวย ที่ดูพี่นะดูพี่ ดูพี่เป็นดัมมี่เยอร์นะเห็นไหม เห็นไหม เอ้ยเห็นแล้วเขาเห็นพี่เห็นไหม เห็นพี่ไหมเห็นพี่ไหมเอ๊ะ เห็นไหมเห็นไหม อุ้ยดูพี่ ดูกล่องแฟนซี เห็นไหมลูกเอ้ยเนี่ยดูดูพี่นู่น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  โอ้ยเป็นตาหนาวแท้เนาะบัดนี้บ่ได้ใส่ชุดหลอดไหม ชุดหลอด ง่ายไม่เป็นไร อืม นี่คือหมู่ที่สองนะคะ
จำได้บ่ จำร้านได้บ่รู้ ผ้าไปผ้าไป
อันนี้บ้านท่าน้อยเลย
ยัดไว้ ยัดไว้ในอันหัวส่งเออยัดไว้หัวส่ง
ตัวเลขเขาอยู่ไส